Oh my god Oh my โอ้ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ครับวันนี้อยู่กับ Honkai Star Rail นะครับ ก็วันนี้เราจะไปฟาร์มเล่นกันต่อแหละแต่ว่าโอ้เพิ่งเข้าเกมนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปเล่นอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยว่ากันวันนี้วันจันทร์นะ ผมอยากเล่นอันนี้ไว้ผมไม่ทำผมไม่ดองแล้วผมจะกด ผมคิดว่า50อันเนี้ยได้อะไรบ้างลองเลยไหมลองเลยกลัวอะไรกดเลย โอ้โหอะไรก็ไม่รู้การันตี นี่ดีกว่าครับ ผมกดหมดเลยนะ52ใบหมดเลย อ๋อ อันนี้ครับ ไม่โอ้อันนี้ดิ โอ้โหอันนี้อยู่แล้ว นี่ครับ โอ้สองปั๊บปั๊บอันนี้ดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่าอยู่ดีไม่มีอะไรดีกว่าเลยเหรอ ผมถามจริงๆอันนี้ออฟหลักไม่ตรงอ่ะเอาหลักให้ตรงดิน้อง อู้ อันนี้ได้แก้ครับ โอเค21แล้ว21แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้น้องอะไรเนี่ย อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่าครับ โอ้ทำลายล่างเอามาทำไมทำลายล่าง อ้าว ตรงด้วยแล้วโอ้ดีเลยโอ้ย23แล้วเปลี่ยนอะไรสัก25ไปไหมได้ไหม อะไรได้เยอะน้อยสุดอ๋อนี่อันนี้น้อยสุด จัดที่ผมสนที่ไหนอะโนสนโนแค่อยู่แล้ว อันนี้มา เอาอันนี้มาเอาอันนี้มา ผมคุณว่ามันเท่าไหร่แล้วนะ speed มันรวมๆ อันนี้2โอ้ยไม่มี speed เลยวะ25จริงๆอยู่ใน speed นะอ่ะผม23อยากแก้นิดนึงขออีกนิดนึง โอ้เสียงผมเบาวะขอโทษนะครับตัว โอ้โหแต่ผมเห็นทำลายล้างแล้วผมมันขัดใจมากเลยลงเสื้อเนี่ย แก้เสื้อกูนี่น้อง ขอร้องอะไม่ไหวละเสื้อมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่า อุ้ยปั๊บพึ่ง อันนี้ลง3ออฟตรง ว่าวันนี้24แล้ว24แล้วโอ้ยลดว่ะ แต่ว่าระดับเรื่อยๆเลยแค่เอนะมันเอาเพิ่มก็จริงฮะ อันนี้ดีกว่า อันเนี้ยลงแค่1ครับมันไม่สวย เราหนึ่งยังไม่สวยเหมือนกันครับโอ้โหยังไม่ได้ฟาร์มเลยวันนี้ ผมบอกเลยว่าเรากดกันมันๆตึงๆเลยครับ โอ้ยถามจริง บ้าม โอ้ โอเคครับอันนี้ดีกว่า เฮ้25ผมอยากแก้เชือกใหม่นะแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ เราได้25 stat แล้ว รับเลย สวมใส่ เลย โอเค นี่เราสามารถทำ relic Cyrene เสร็จได้เลยครับทุกคน อันนี้ผมลองนะขออนุญาตกดลอง เปลี่ยน หากเปลี่ยน ค่า อ่ะ ขอลอง อ๋อโอเค ก็คือใส่ Cyrene เหมือนเดิมได้อ่ะ แล้วยังไง ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ relic ที่เก็บไว้ชั่วคราวสามารถส่งแทนกับความช่วยให้เวลา อ๋อ มันคือ กิจกรรมทำ relic เลยอ่ะแบบ เอา relic ให้เทพเลยกันผมกดให้หมดเลย อันนี้คือ relic เทพเลยครับอันนี้คือ ทำ relic ของคุณให้เทพได้เลยอ่ะ ผมก็เพิ่งมานั่งอ่าน โอเคครับขออนุญาตกดหมด อ่ะเอาที่อยากแก้ตอนนี้ก่อนนะ ก็เชือก แล้วก็รองเท้า อันนี้ไม่เอานะครับผมไม่แก้ แก้ทำไมไม่รู้ปึ้งการันตี โอ้เสียแต่เสีย HP อ่ะผมอยากได้ HP จังเลยอ่ะเอ้ยแต่มันเสีย speed แต่เอาเถอะครับ โอ้เดี๋ยว โอ้โหเท่ากันอ่ะแต่อันนี้ได้ speed ผมไม่อยากเสีย speed พูดตรงๆจากชายแล้วผมไม่อยากเสีย speed โอ้แต่ละอย่างแต่ละอันที่ออกมาให้อุ๊ย อุ๊ยอันนี้ดีโอ้แต่ออฟหลักไม่ตรง อันนี้2เป็น4อันนี้เป็น3เสีย speed โอ้ย speed อะเอา speed แล้วกันนะ อ๋อ โอ้ยผมไม่อยากได้นี้เลยอ่ะ ผมไม่โอ้ยเจ็บโอ้ยอะไรเนี่ย ปึ้ง ไม่ได้เลย โอเคครับ ได้มาละ อ้าว เดี๋ยวนะขอเช็ค relic หน่อย ตอนนี้ relic เป็น A เสียอีกไปนะครับอันหนึ่ง โคตรง่าวเลยแต่ไม่เป็นไรนะสำหรับผมโอเคแล้ว24 sub stat มันพอๆกับเจ้าทรนงของผมแล้ว17ด้วย แต่ อะไรอ่ะ โอเค งั้น ทำไงต่อแล้วเรา ทำอะไรต่อดีเราไปนั่งแก้แค่ของให้ตัวไหนดีไหมแก้ของ งั้นดูจากตัวที่คอนที่ผมติดดาวไว้นะครับงั้นเรามาแก้ที่ไซไอ้ไฮยาซีดีกว่าไหม จริงชิงชิงชิง เฮ้ยไม่ต้องแก้ไฮยาซีไม่ต้องแก้แล้วไฮยาซีเก่งแล้ว แต่เราผม24แต่ก็ไม่ได้น้อยนะสำหรับตัวซับ แต่ว่า อาจจะน้อยไปโอ้141เองยังไม่ใส่แล้วควร ถ้าใส่แล้วควรมันจะเป็นอะไร ก็จะเป็น153ไม่ได้หรอผมก็ต้องแก้ของเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของที่ดีกว่านี้ แล้วผมจะเป็นงั้นเดี๋ยวผมฟาร์มของแก้ด้วยแล้วกันโอเค ก็ไปเริ่มฟาร์มกันเลยครับแหมวันนี้ก็นั่งบ่นกับตัวเองยาวหน่อยกว่าจะได้ฟาร์มของจริงๆจังๆก็ เกือบปิดคลิปแล้วหรือเปล่า ไม่ทราบนะครับงั้นก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันตอนอีกทีแล้วกันเจอเรา เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนฟาร์มเสร็จครับทุกคนเจอกันครับ โอเคครับ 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 โอเค เสร็จแล้วครับ มาดูกันว่า ฟาร์มเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ของอะไรมาแก้ไหม Oh my god Oh my โอ้ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ยตัด กูอยากสุ่มใหม่เลย โอ้ไม่มีค้าได้ป่าวะค้าเลย ไม่สน ไปเลยสุ่มใหม่ขอร้องดีๆ ก็ได้วะไม่เป็นไร ลองดูไปเรียน26สล็อตแต่ เราปีเต่าลงส้นตีน ได้ผมไม่ <laughs> แต่ผมเอาอันนี้ไปใส่เลยได้อยู่แล้วใครใส่ได้วะตัวเซตนี้ เอาละช่างมันโอเคถุงมือครับ โอ้โห this โอ้ยความเร็ว ความเร็ว โอ้แล้วกูคาบลิลิกมาทำไมครับ ไอ้ คาบลิลิกทำไม โอ้โห27แล้วมั้งโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วกูคาบลิลิกทำไม ไอ้ตืด เฮียไม่รู้ไอ้สัส ดีจริงเกม กูเสียเวลาครับอย่างนาน แม่งเอาลิลิกเก่งกว่ายัดหน้ากู น่าจะฟาร์มก่อน โอ้ เอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับทุกคน <laughs> ไม่มีอะไร ไม่เกมมันทำกับผมอย่างนี้ได้ไงวะโอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ